ยาฮูสวัสดีค่ะทุกคนคิรานิโฮคุและก็ตอนแล้วนะคะ วันนี้โฮคุนะคะก็ไปอยู่กับเกม Yakuza Zero นะคะซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่โฮคุจะได้เล่นเกมนี้นะคะ อันนี้เอ่อโฮคุเล่นด้วยจอยนะคะ เขาบอกว่าอะไรนะชูยากุซ่า อะไรนะยากุซ่าที่แท้จริงใช้จอยเล่นใช่ปะเฮ้ยคนเราเก่งๆอย่างเราอะเก่งๆอย่างเราอะก็ต้อง easy ดิเอออะไร เราเล่นเอาเนื้อเรื่องเราไม่ได้เอาไม่ได้เอาแบบความแบบความโปรอะไรนะคะไหนดูดูดิดูดิ <laughs> อุ้ยอุ้ยหล่อ โอ้ยอุ้ยหล่อ คนนี้ที่ร้องบากามิไตหรือเปล่า โอเค หยุดเถอะครับ ขอร้องละ ไม่เอาแล้ว โอ้ห้ามเข้านะคะพื้นที่ส่วนพื้นที่ส่วนบุคคล โอเค สะบักสะบอมมือ โอ้โห โอ้โห ผมขอโทษครับ ผมขอโทษจริงๆ เขาหล่อจัง โอ้โหยโอ้โหย โอ้โห คุณพระ คุณพระก็ไม่ช่วยอะคะ
この街で喧嘩売んならちゃんと相手を選べ。
ถ้าเกิดว่าจะถ้าเกิดว่าจะยั่วโมโหใครต้องยั่วให้ถูกคนเข้าใจป่ะ
大金持ち歩いてる時は特にな。
โดยเฉพาะตอนที่นายกำลังนายมีเงินอยู่กับตัวเยอะแยะอย่างนั้นน่ะ เอาเขาเป็นโจรเหรอ เอายากุซ่าไม่ได้ต้องรวยเหรอหรือว่าครูเข้าใจอะไรผิด โอ้โหทางเดินมีตั้งเยอะต้องเดินสะดุดขาเขาด้วยเนาะ คนเราอะเนาะ เหยียบโอ้โห เอ่อคามุโรโจนะคะน่าจะเป็นชื่อถนนหรือเปล่านะ เอ่อการปรับปรุงถนนคามุโรโจในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะวันที่ เก้า ธันวาคมปี หนึ่งเก้าแปดแปด คามุโรโจที่โตเกียวคามุโรโจไม่ใช่ถนนดีเป็นย่านป่ะคามุโรโจ อืม
エミちゃん
เฮ้พี่จังเอ้ยอย่าเพิ่งหนีดิ
いいじゃん。こんな時間札びら切ったってタクシー捕まんないんだから。
แล้วก็แบบว่า จะแบบว่ามีเงินเยอะแยะเลยไม่ใช่เหรออะไรอย่างงี้เฮ้ยหยุดนะ
いいから卓代出してよ。
ถ้าเกิดว่าห่วงฉันจริงๆก็จ่ายค่าแท็กซี่ให้ฉันดิ
あ、じゃあさ、プラザのスイートでも取るよ。だから
ทำไมไปโรงแรมกระเจที่รัก
朝まで。ねえね。
อ่ะโอ้โหอ้าว
なんだてめえは。
อะไรเนี่ยมันเจ็บนะพวก
てんだよ。
คนหล่อก็ต้องไม่สนใจเฮ้ยกลับมานี่
おい、ちょっと待てよ、こら。
โอ้โหตะลึง สิวเม็ดใหญ่ไม่ใช่
おいてめえ、
เพราะหล่อ
ぶつかっといて何したとこいてんだよ。
เฮ้ยจะไปไหน ชนแล้วหนีเหรอ
ちゃんと謝れっつんだよ。
นายยังไม่ขอโทษฉันเลยรู้เปล่า
土下座しろ、土下座。
คุกเข่าโดนแน่
おい、
เฮ้ย
よしお。
โยชิโอไม่เอา
あ？
ฮะ เขาหล่อจังเลยอะ ยืนยันคำเดิม
いや、その。
เออก็เออเออเจ็บแบบแบบ
どうも、
เออ
すみませんでした。
ขอโทษนะครับที่เออรบกวนเวลาครับท่าน เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้ป้าเดินชนคนก็ต้องขอโทษนะคะถึงแม้จะยากูซ่ามาจากไหนก็ตาม ไม่ได้อย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่คามุโรโจ ไม่ได้ เอ่อสี่ทุ่มสี่สิบสามนาทีนะคะ ก็ยังคงเดินหล่ออยู่ อ่า
よ、
ลีออนเออโลนชาร์กอ๋อเป็นแบบว่าผู้คนให้กู้อ่ะ
頼んでおいた仕事、どう？
終わりました。
เป็นเจ้าหนี้เหรอ
ちょっと封筒が。
ใช่ คิริวนะคะ
このままでいいっすか？
ขอโทษนะที่ต้องให้เงินแบบนี้ฉันไม่ได้เอาซองมาไม่เป็นไรหรอกเงินก็คือเงินทั้งนั้นแหละ
そんなこと気にしないでいい。むき出しだろうが金は金だからね。
ยังไงมันก็จ่ายได้โดยที่ไม่มีซองอยู่ดี
堂島組さんは仕事早くて助かるよ。
เอ่อพวกเด็กๆโดจิมะเนี่ยทำงานเร็วเนอะ
はい、これ。
อ่ะเนี่ยคือส่วนของนาย
約束のいち割。
สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่สัญญาไว้นะคะ
ご苦労さん。
どうも。
ขอบคุณ
で、
แล้วก็
これは俺からの気持ちね。
นี่เป็นโบนัสเล็กๆน้อยๆจากฉัน
いや、それは。
มันไม่จำเป็นนะ
取り班が常識のこのご時世、安い取り分でやってもらってんだ。
ตอนนี้ฉันใช้นายแบบว่าด้วยราคาพิเศษอยู่นะไม่เป็นไรหรอก
普通なら本職の人にこんな安い額の取り立て頼めないからね。
เชื่อฉันสิรับไปเถอะแต่ว่า
でも。
同年代のガキどもが万札ちらつかせてタクシー乗る時代に、本職の君が金もないんじゃ様になんねえだろ。
ดูรอบๆตัวนายสิ คนอายุเท่านายอ่ะมีเงินอยู่แค่ไม่เท่าไหร่เอง
ま、これは俺との初仕事を終えたご祝儀みたいなもんだ。
ยังไงยากุซ่าก็ต้องมีหน้าตาที่ต้องที่ต้องคีปไว้นะอืม
はっ、とっとき。
เอาไปเลย
ありがとうございます。
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
<laughs>
ฮะ
しかしバカに金貸しちまうと後が面倒でしょうがない。
แค่อย่าเอาไปให้ใครโง่ๆยืมแล้วกันนะ
さんじゅうまんぽっち捨てんのは簡単だが、回収しとかねえと商売としてのけじめがつかね
โอ้ซังจูมังซังจูมัง สามร้อย grand นะคะสามแสน
え。なあ。
ええ。
手っ取り早くのし上がるには、うちに来て稼ぐってのもいい選択だと思うんだが。
การเป็นยากุซ่าก็ดีแต่ว่าเงินน่ะดีกว่า ทำไมทำให้ฉันดีกว่าน่ะ
さんねんまえにその言葉を聞いてればそうしてたかもしれません。
สามปีที่แล้วฉันอาจจะ ถ้าเป็นสามปีที่แล้วฉันอาจจะ
一度極道になったもんは
ตกลงนะแต่ว่าเมื่อคุณเป็นยากุซ่าแล้วอ่ะ
時間を巻き戻せない。
มันไม่มีทางหันหลังกลับแล้ว
それが答え
ถ้างั้น
か。
คือคำตอบของนายสินะ
ヤクザには誰かを幸せにすることなんて
อยากรู้จริงๆว่าการเป็นยากุซ่าเนี่ยจะทำให้ชีวิตถูกเติมเต็มได้บ้างไหม
できないっすかね。
ฮ่าฮ่า
さあな。
ก็ลองดู ไม่รู้เหมือนกัน
俺はヤクザになったことねえからわからねえ。
ฉันไม่เคยเป็นยากุซ่าอะไรบอกบอกไม่ได้โหพี่พี่ดูหน้าเป็นยากุซ่ามากกว่าคิริวอีก
ま、気が変わったらいつでも連絡してくれ。じゃ。
จริงเหรอหน้าอย่างนี้ไม่เคยเป็นยากุซ่าจริงเหรอ พี่ดูเป็นคนแบบ
金貸しが偉そうに。
เป็นคนแบบ เป็นคนที่น่าจะเป็นยากุซ่าที่สุดแล้วอะ
めんどくせ。
น่าเบื่อจริงๆเสียเวลาเออโฮคุขออนุญาตไม่แปลทั้งหมดนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันน่าจะเร็ว อาจจะแปลแบบว่าส่วนที่สำคัญสำคัญอะไรอย่างนี้เนาะอืมโอ้ว้าวทาคายะคุโรดะคือใครอ๋อเป็นชื่อไตเติ้ลเอ้ยเป็นชื่อเครดิตเมื่อกี้เขาก็บอกว่าประมาณว่าเหมือนมันเงินมันแทบจะไม่มีค่าอยู่แล้วเพราะว่าคนที่เนี่ยใช้จ่ายกันแบบสุรุ่ยสุร่ายมากๆแล้วก็ขอยืมกันใช้หนี้กันเป็นแบบเหมือนเป็นสิ่งปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่คุณพี่ไม่ล้างหน้าเหรอคะฮัลโหลน่าจะมีกระจกให้ดูนิดนึงอ๋อเพิ่งเห็นโอเคโถโถโถคนเราเออเอออ่าโอเคโอเคก็คือมีแก๊งอยู่ที่นี่เยอะมากภาพสวยอยู่เหมือนกันนะอืมอืมอืมปีหนึ่งเก้าแปดแปดเหรอโอ้โหใช้โอ้โหโอเคเลยเก่าเลยเก่าจริงก็คือใช้เพจเจอร์คือพี่ห้องข้างโอ้โหเขามีเพจเจอร์ที่แบบที่แบบว่าอุ๊ยมิยุกิซาวาชิโร่โอ้ <gasps> คุณรักเขาเขาพักเป็นใครนะแต่นั่นแหละเออพี่พี่ห้องข้างๆโฮคุเขามีเพจเจอร์นะคะซึ่งแบบเออเขาเก็บไว้แต่ว่าตอนนี้มันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะมันทำให้โฮคุแบบว่ารู้สึก Amazing มากๆเออเออตอนที่หนึ่งนะคะเขาเรียกผูกพันกันด้วยคำสัญญาเหรอโอ๊ตยากจังเลยต้องแปลเป็นภาษายากุซ่าด้วยป่ะเนี่ยไม่ได้นะแค่ภาษาไทยปกติก็คิดไม่ทันแล้วล่ะที่นี่คือที่ที่นิชิกิบอกว่าเขาจะมาเจอฉันนะคะฉันน่าจะมาเร็วไปโอเคกด A โอ้โหเจ็ดสองสี่หนึ่งศูนย์หกหรอมันเป็นโค้ดสำหรับนายเป็นไงบ้างอืมนายถึงแบบอยู่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย What you up to ฉันก็กำลังรอให้เจ้าเชื่องช้าอย่างนายมาถึงไงเออ น่าจะเดินไปรอบๆนะเผื่อจะเจอเขา หานิชิกิอะไรนะ <laughs> อะไรนะชื่ออะไรทำไมยาวจังเลยอะดาเมน โอ้ เหมือน จี ที เอ เลยอะ โอ้
ほら、
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเอาเงินมา
後で返すっつってんだろ。
บอกแล้วว่าฉันจะจ่ายคืนไม่ใช่เหรอฮะ
困ります。
อ๋อเป็นนักเรียนนะคะเออแต่แต่เธอไม่จ่ายหรอกเออฉัน
勘弁してください。
うるせえんだよ。
ปล่อยฉันไปเถอะ
いいからさっさと出せ。
อย่ามาร้องเลยเจ้าเนิร์ด เอาไว้ฉันเดี๋ยวนี้ ช่วยด้วยใครก็ได้สักคนช่วยผมที กล้ามาทำอย่างนี้ใน ในพื้นที่ของพวกเราเลยเหรอใครบางคนน่าจะต้องช่วยสั่งสอนจะแล้วก่อนที่พวกมันจะทำอะไรโง่ๆนะคะไปดิ ไปดิคะ ตะกี้บอกเฮ้ยมีใครมา
なんだよ。
นายต้องการอะไร
見てんじゃねえぞ、おら。
มันไม่ใช่การแสดงนะ
おい、
เดี๋ยว
ヤクザじゃねえのか、そいつ。
แน่ใจป่าวว่าไม่ใช่ยากุซ่าเนี่ย
バカ、
ฮะ
ヤクザったって
แล้วถ้าเป็นแล้วไงเขาอายุพอๆกับเราเลยถ้าเกิดว่าเป็นยากุซ่าเขาก็น่าจะประมาณเด็กเด็กวิ่ง
年も大してどうせ下っ端だろ。
お前ら、
แบบเด็กวิ่งเฉยๆพวกนายใหม่เหรอเข้ามาใหม่เหรอที่เนี่ย
この町に来んのは初めてか。
え？
ฮะ
だったらなんだ。
แล้วมันทำไม
ここらはうちの組の島なんだな。
ครอบครัวของฉัน
神保町を歩き慣れている連中なら、
เอ่อเป็นเหมือนกับว่า มีอำนาจในที่นี้นะคะ
この辺りでバカはしねえ。
ถ้าเกิดว่าเธอมาที่เนี่ย
なんだと？
ถ้าเกิดว่าเธอเป็นคนที่อยู่ที่นี่โดยประจำเธอน่าจะต้องรู้จัก
ヤクザが偉そうに説教垂れてんじゃねえぞ。こら！
เฮ้ยแค่เป็นยากุซ่าจะมากล้าเหรอเออ street hooligan นะคะเป็นแค่โจรข้างถนน เออมาดี เออเออไม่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 เออโอ้โหโอ้โห combo เมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมาดิ อะเฮ้เฮ้เฮ้ เออมาดิครับ มาดิครับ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 โอ้โห โอเค training จบแล้วจะได้เงินเมื่อทำให้เขาเอ่อล้มลงไปหรือว่าฆ่าเขาได้หรือว่าหรือว่าต่อยเขาจนตายนะคะอย่าเรียกว่าฆ่าเลยเรียกว่าต่อยเขาจนตายแล้วกัน เออได้เงิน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 มาโฮคุทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินเลยค่ะมาเลยค่ะเอาเหรอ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  อุ้ยสุดมัน โหสนุก คิดถึงตอนเล่นสไปเดอร์แมนเลยอะ
おお、
โอ้
相変わらず容赦ねえな。
錦。
นายก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมนะ
おめえいつまでたっても来ねえから、
นิชิกิมาแล้วนะคะ
待ち合わせすっぽかされたかと思ったよ。
ฉันนึกว่านายจะทิ้งกันไปแล้วรออยู่ตั้งนานเนี่ยเอ้าเรามาก่อนไม่ใช่เหรอ อากิระนิชิกิยามะนะคะเป็นคนใน
逆だ。
โดจิมะนะคะ
おめえがなかなか来ねえからこうやって時間潰してたんじゃねえ。
นั่นเป็นคำพูดฉันต่างหากนายอะสายจนฉันต้องมาฆ่าเวลาเนี่ยเห็นไหม
暇つぶしに喧嘩って。
ด้วยการสู้เนี่ยนะ
おとなしくヘルスにでも行けってろ、ガキじゃあるめえし。
ช่วยเป็นผู้ใหญ่สักทีได้ปะไม่สนใจหรอก
興味。
相変わらず硬いね。
เออยังหัวแข็งเหมือนเดิม
まあいいや。
แต่ช่างมันเถอะไปไปหาอะไรดื่มกัน
とりあえず飲みに行こうぜ。久々にオールで付き合えよ。
เราจะแบบอยู่ด้วยกันทั้งคืนใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวเขาอยู่ด้วยกันทั้งคืนทำไมอ่ะ
な？
ไม่ใช่
あの、
หมายถึงดื่มด้วยกันทั้งคืน เออขอบคุณมากเลยครับคุณพี่
ありがとうございました。
は？
ฮะ
いや、
เออเออไม่เออ
この度はどうも。
ผมก็แค่อยากจะพูดว่า เออ
お日柄もよく。
เออขอบขอบขอบคุณครับเออ
行くぞ、錦。
ไปเออนิชิกิ อืม ก็คือนอนตายไปเลย ฮู้สนุกอะ เมื่อกี้คือมันมาก มีอยู่สามสี่ปุ่มให้กดแต่สนุกจริง
しかしよ、
ฉันต้องยอมรับเลยนะ
お前も様になってきたよな。もう一発のヤクザだ。
ว่านายอะ ดูจะเป็นยากุซ่ากันไปทุกวันแล้วดูแบบน่าเชื่อมาก
今日の取り方ももう済ませたんだろ。
วันนี้แบบ
まあな。
ทำภารกิจครบแล้วใช่ไหมอ่ะใช่ทำแล้ว
これで風間のおやっさんも
ดี
少し安心するか。
น่าจะทำให้คุณคาซามะสบายใจขึ้นได้หน่อยหนึ่งฮะก็ไม่รู้เหมือนกัน
さあな。あいにく俺の取り柄は喧嘩の腕っぷしだけだ。
เขา รู้แค่ว่าฉันน่ะดีแต่สู้นะคะ
お前みたいに器用じゃねえからな。
何言ってんだ。
นายอ่ะเต้นเก่ง
こんなバカみてえな時代だぜ。楽しまなきゃ損だろう。
ดูซิว่าพวกเราอยู่ในสมัยไหนนะ
少し頭使えや。
ถ้าเกิดว่านายไม่ enjoy อะไรพวกนี้นายต้องบ้าแน่เลย
風間のおやっさんが無所から出てくるのは年明けてからだ。
ถ้าเกิดว่าปีใหม่มาถึงเดี๋ยวคุณคาซามะก็จะออกมาจากคุก
それまでに俺も少しは器用になっとくさ。
แล้วเดี๋ยวฉันก็จะได้เรียนรู้อะไรสักอย่างจากเขาแน่นอน
へえ。
เหรอ
なら、まずそのみすぼらしいなりから変えてみな。
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่า
ん？
เอาชุดพวกนั้นออกไปก่อนไหม ชุดที่แบบ ไม่เรียบร้อย ก็หล่อเดียว
お前もたまにはごじゅうまんのスーツでも着てみろよ。
ลองแบบ ใส่สูทสักห้าแสนน่ะได้ปะ
そうすりゃ世の中の見え方もちった変わる。
แล้วนายจะได้เห็นโลกใบใหม่
俺は服なんかどうでもいい。
ฉันไม่สนใจแฟชั่นหรอกจริง
風間のおやっさんだっていつも
แล้วแบบคุณคาซามะก็ไม่ได้สนใจแฟชั่นด้วยเหมือนกัน
地味な服着てんだろ。
お前な、あの人は組の若頭、
แต่เขาเป็นกัปตันของพวกเราไง
堂島組のナンバーツーだぞ。
เออ เป็นแบบ
あのレベルまで行きゃそれでも通用するがな。
เป็นแบบ เออเบอร์สองของกลุ่มโดจิมะเลยนะ
極道商売にある程度見栄が必要なんだよ。
แต่สำหรับพวกเราอะแฟชั่นอะ
お前が最近車買ったのも
มันจะต้องฉูดฉาดเข้าใจไหม
その見栄のためか。
このこじゃれたライターも俺んだ。
แล้วรถที่นายซื้อมันใช่ด้วยป่ะ แล้วนั่นคือฉูดฉาดด้วยไหม
そろそろ返せよ。
見栄張りてんならケチケチすんな。
お前も本当は分かってんだろ。
ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นเป็นคนรวยก็อย่าขี้เหนียวมากนักนะเขาบอกว่าไฟแช็กนั่นของฉัน
人は車のエンブレムと着ている服のブランド、そしてこの堂島組の大門を見て素直に言うことを聞く。
อ่า
ヤクザは見え張ってなんぼだぜ。
เขาพูดประมาณว่าเราต้องรักษาชื่อนะคะ รักษาหน้าของของวงตระกูล
そんなもんさ。
โอเค เข้าใจแล้วหน้า
それより
อ๋อเขาสั่งสอนอะไรสักอย่างเนาะอืม
飲みに行くんじゃなかったのか？
おうおう、そうだったな。
อยากจะพูดต่อไปหรือว่าจะไปดื่มเออ
よし、たまにはピンク通りにでも行くか。
มา
あの辺りにいい店があるんだ。
ไปถนนชมพูกันไหม ฉันรู้ที่ดีๆ ถนนชมพูคืออะไรอ่ะ อืม ถนนชมพูคืออะไรกันนะ
さあ行くか。
ไปได้ยังไป follow กด อาร์ ที อย่างนั้นเหรอ โอ้กด อาร์ ที แล้วก็เดินตามได้ด้วยเหรอไม่ไม่ เราจะไม่เดินตามนะคะเรื่องอะไร เอ เออ เออ เออเออขอโทษครับผมเมาแหละแหละแหละเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยมีผู้หญิงเหรอเฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะหยุดปล่อยมือจากน้องเขาคนนี้ของโฮคุ คนนี้ของโฮคุเออนั่นแหละสวัสดีจ้าน้องเป็นไงบ้างจ้า ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีจ้าเด็กๆ เอาเอาพี่เขาไปไหนแล้วอ่ะเขาให้กดเดินอย่างสบายอารมณ์นะคะเดินเราเดิน เดินแบบเออไม่รีบไม่รีบเลยอ๋อ สั่งสอนวิธีใช้เงิน มากมายจังเลยแต่แบบยากุซ่านะในทางยากุซ่า นี่มันอะไรกันเนี่ยการต่อสู้อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เออเออมันดูไม่เหมือนการต่อสู้ เฮ้ยขวางทางอยู่ ไม่ใหญ่ มีปัญหาอะไร พี่ชายมีปัญหาอะไรเราแบบกำลังอยู่แหละ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย อย่าอย่าไปคุยกับเขาพวกเรายังไม่จบเลย นะ เฮ้ยใครเป็นคนแก่ ช่วยเอาจมูก ออกไปได้ไหม ใคร อะไร เฮ้ยเริ่มหมอได้เริ่มก่อนเนี่ยฮะ เฮ้ยปู มาดิเข้ามาเลยโอเค ยังไง ให้ตายเหรอ เมาหยำเป มัน มันไม่มีค่าหรอกไป โอ้ยเขาบอกว่าไม่มีค่าหรอกไปถนนเส้นอื่นกันเถอะมันจะต้องไปถนนเส้นอื่นเลยเหรอคะจำเป็นเลยเหรอก็เดินอ้อมเข้าไปไม่ได้เหรอคะแล้วคิริวก็บอกว่า
เออไม่ล่ะ ฉันว่ามันมีวิธีที่เร็วกว่านี้ที่จะจัดการสิ่งนี้
โอ้โห หล่อน่าจะต้องทำให้เขาส่างหน่อยด้วยกำปั้นของฉันนี่แหละเออมาดิอีกแล้วเหรอ ไม่รู้เลยว่าเป็นพวกซาดิสหรือว่าเป็นพวกแบบว่า ใจดีอ่ะ <laughs> เออสู้กับคนเมาครับ สู้หมดทุกคน เมาไม่เมาก็สู้ครับเออเตะถังขยะไปเลยดี เมาเมามันเมามันเวอร์เมามันอันนี้เก็บยังไงอ่ะโอ้เนี่ยเหรอ โอ้ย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 อืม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 อยากลองอ่ะอยากลองอันนี้เฮ้ยอ๊อฟแหละอยากลองอ่ะอยากลองขอลองถังขยะก่อนได้ไหม ฟาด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 แม่ฟาด ฟาดเข้าไปฟาดฟาดอีกฟาดทำไมเขาเก่งจังเลยอ่ะทำไมพี่เก่งจังเลยคะพี่กินอะไร ไปเนี่ยพี่เป็นแค่คนเมาไม่ใช่หรออะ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  โอ้อย่างนี้ โอเคโอเค โอ้โหปัง มีคนเชียร์ด้วยเหรอ โอ้โหโอ้โห ไม่สั่งก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับพี่ เตะจนตายเลย ปังเวอร์ ซาดิสแหละอืม สั่งเมาเลยทีนี้ หน้าแดงไปหมด ฮะอะไรกันเนี่ยฉันอยู่ที่ไหนกัน แล้วฉันทำอะไรอยู่ที่นี่แล้วนายเป็นใครโอ้โหสั่งเลยเหมือนกับว่าพวกเขาน่าจะสั่งแล้วนะ เอ่อมันน่าจะเป็นความอ่อนโยนของนายนั่นแหละ ฉันจำได้แค่ว่ากำลังดูมิวสิกวิดีโออยู่ที่บาร์นะคะและอยู่ดีๆก็เอ่อคุยเรื่องไอดอลที่ชอบ ใช่แล้วแบบก็มีคนแบบ เด็กบ้าคนหนึ่ง มาแบบว่า ล้อเลียนนะคะแบบโชโกจังที่น่ารักของฉันแล้วก็เออ หัวฉันเต้นตุบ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 ไปหมดจะจำอะไรไม่ได้เลยหลังจากนั้น ฉันว่าพวกนายน่าจะพอแล้วนะกลับบ้านไปเออเออครับเอา เออโอเคไหม คุณเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาคุณไปที่รถไฟนะอืมเออขอบคุณมากนะ คุณแบบว่าคุณแบบว่าใจดีมากเลยสำหรับอายุเท่านี้ เฮ้ยเขาเป็นเพื่อนกันเฉย เอ้าจบดีเฉย เออพูดเหมือนกันเลยจบดีเฉยตามไปเรื่อยๆตาม น่าเบื่อจริงๆน่าอายมากๆบอกเลยฮะ นายแบบว่าต่อยหนักสุดๆเหมือนกับกอริลลาน้ำหนักสองตันแต่ว่าเอาไปต่อยพวกคนเมาเนี่ยนะ รู้ไหมว่าความสามารถพวกนั้นมันมีความหมายขนาดไหนฮะมันเป็นความสามารถพิเศษนั่นน่ะ อ่าอืมฉันก็แค่อยากจะช่วยพวกเขาให้สั่งเมาแค่นั้นเอง อ่าก็ใช่มันมันนั่นแหละนั่นแหละนั่นเป็นปัญหา อยากจะพูดเกี่ยวกับแอลกอฮอล์เหรอบอกเลยว่า นายก็แค่ดื่มมันกึบเดียวแล้วนอกนั้นก็โยนทิ้งไปแค่นั้นแหละก็หมดเรื่องแล้ว ดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยนายน่าจะเป็นมาเฟียญี่ปุ่นใช่ปะ เออก็ประมาณนั้นครับ เออใช่ ดูเหมือนว่าจะมั่นใจในเรื่องการต่อสู้นะเป็นแบบ ระเบิดดีๆนี่เอง อ๋อเรียกว่าเป็นเด็กนะเป็นเจ้าหนูเจ้าหนูระเบิดเจ้าหมูเจ้าหนูไดนาไมต์ เรียกฉันว่าเจ้าหนูอย่างนั้นเหรอฮ่าฮ่าฮ่าอย่าเพิ่งหงุดหงิดไปเจ้าหนู แบบว่าเทียบกับฉันแล้ว นายก็ยังเป็นแค่เด็กทารกกันแหละ เฮ้ยคิริว นายทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวไปแล้ว คนนี้ก็เมาเหมือนกันไปดีกว่าไม่เสียเวลา เอ่อดื่มมากเกินไปมันแย่นะปู่เออดูแลตัวเองด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อนเออฉันมีคำแนะนำอะไรดีๆให้ แล้วฉันก็มีเพื่อนกำลังรออยู่ถ้าเกิดว่าอยากจะพูดอะไรก็เอาเร็วๆอู้หู มากับเพื่อนอย่างนั้นเหรอฉันแล้วก็ แบบแล้วก็พวกเอ่อเจ้าหนู หลายๆคนของฉัน ก็เคยเป็นอย่างนี้เหมือนกันเหมือนกับตอนที่ฉันยังอายุเท่านายเลย แต่ว่าถ้าเกิดนายใช้จ่ายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนายก็จะไม่เก่งขึ้นหรอกนายจะต้องใช้ตัวเองด้วยเงินน่ะฮะ เหมือนแบบสมัครสมัครฟิตเนสอย่างเงี้ยเหรอ
No.
ไม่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  มันก็อันนั้นน่ะมันมันไม่ได้ดีไปกว่ากันจ่ายกับเหล้าเลยรู้เปล่า ฉันหมายถึงว่า จ่ายให้ตัวเองอ่ะแบบจริงๆ แบบจริงๆอะเหรอมันหมายถึงอะไรอ่ะ ดีที่ถามเจ้าหนู มาแต่ฉันจะให้ความรู้พิเศษสำหรับนายคนเดียว โอ้โห เขามาเพื่อสอนให้เราใช้ อย่างนี้ก็ได้เหรอถ้าเกิดว่าโดนโยนจะลด damage heat gauge นะคะเกจสีฟ้าข้างบนจะเพิ่มขึ้นระหว่างที่เราบาดเจ็บแต่ว่าจะเพิ่มแค่แถบที่สอง แป๊บ โอเค เออทำอะไรได้อีกทำอะไรได้ก่อนมันใช้เงินเยอะมากเลยอะ สามสิบล้านหู โอเคถ้าอย่างนั้นครั้งนี้นะคะเราก็หยุดไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเอาไว้ตรงแค่ตรงอัปเกรดคุณคิริยูนี่แหละครั้งหน้านะคะโฮคุจะมาต่อจากตรงนี้เนาะอยากรู้ว่าพี่เขาจะพาเราไปทำอะไร แบบเขาเขาเดินช้ามากเลยเอาจริง <laughs> แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะต้องไปทำอะไรต่อแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเราหลังจากนี้บ้างนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งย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 ิ่งให้โฮคุด้วยนะคะ งั้นวันนี้คิรานิโฮคุโอไปแล้วไปแล้วนะคะ ยาฮูมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพลพรรคฮุกอ้วนอดนอนกับโฮคุกันนะคะมีทั้งหมดสามระดับสามราคาพร้อมสิทธิพิเศษมากมายเลยนะคะ มาสิ มาเถอะนะมาสิมาสิมาก็บอกให้มาไงมา มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้เลยนะมากับ